สวัสดีครับ สวัสดีบองโปโอนกรุบกรุบกันเนี่ย
รอไอ้มัน
แม่นบ่ล่ะ
ให้มัน
บ่ถึกบ่
โอ้ยไปหาหมอมันเดี๋ยวมันสิพวกเขมรมันสิหัวเราะ บ่เป็นก็อยากเว้าเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มา test ทรานซิสเตอร์นะครับ ล็อตใหม่ที่จะนำเข้ามาขายนะครับ อันนี้ test output เป็นบอร์ดยามาฮ่านะครับ PA 200นะครับ tr output เป็น 5200 กับ 1943 นะครับ ตัวนี้เป็นล็อต 2016 นะครับ ล็อตนี้จะนำเข้ามาขายนะครับ ถ้าเกิด test ผ่านนะครับ ตัวนี้ tr 2 คู่นะครับ ลาก dummy load 8 โอห์มนะครับ อันนี้แรงดันตกคร่อมที่ dummy load นะครับ ประมาณ 60 โวลต์นะครับ test หม้อลูกนี้ 2,500 VA นะครับ ไฟเลี้ยง 65 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นวงจร class AB นะครับ อันนี้คือ test เฉยๆนะครับ test เพื่อหาพิกัด นะครับ ความทนของทรานซิสเตอร์รุ่นนี้นะครับ ว่ามัน peak ได้เท่าไหร่ทนได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้วัดอุณหภูมินะครับ มิเตอร์ตัวนี้วัดอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิตอนนี้ได้อยู่ 66 องศานะครับ องศา C นะครับ ที่โหลด 8 โอห์มนะครับ ตอนนี้ test 8 โอห์มก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ test 4 โอห์มนะครับ tr 2 คู่นะครับ ลากโหดๆไปเลยนะครับ ไอเสียงดังแจ๊ะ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 นี่ไม่ใช่เสียงอะไรนะครับ เสียง dummy load คางนะครับ dummy load เริ่มร้อนแล้ว เริ่มจะออกสีแล้ว เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ โอเค ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมารายงานผลอีกทีนะครับ ว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป